สถานการณ์ล่าสุดของทีมไทยนะคะอัชราพรคงยศหัวเสาตัวหลักก็น่าจะกลับมาลงสนามพบกับแคนาดาได้ในเย็นวันนี้นะคะหลังจากเพียวได้รับบาดเจ็บในท้ายเซตที่ 4 ในการเล่นนัดแรกกับแชมป์เก่าอิตาลีซึ่งสถิติหลังจบนัดแรกทำให้เห็นว่านอกจาก 3 แนวรุกตัวหลักบอลเร็วของไทยทั้งแนนทัดดาวนึกแจ้งกับเตยหัตถยาบำรุงสุขที่มีประสบการณ์ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นก็ถือว่าทำสกอร์ได้ดีเป็นอาวุธสำคัญของทีมไทยนะคะ สำหรับหัตถยาทำไป 8 แต้มค่ะ เป็นการบล็อก 3 แต้มและบุกอีก
Free ball to Thailand.
5 แต้มส่วนทัดดาวทำ
Just creating a little bit of space.
ไป 9 แต้มจากการ บุก 7
That ball was blocked out, and Thailand.
เสิร์ฟ S1 แล้วก็บล็อก ไป 1 นะคะ
It's going to be a free ball to Thailand.
ถือว่าคะแนนจากการบุกด้วยบอลสั้นและบอล ไหลหลังของไทยยัง
But the pass down beautifully into the middle,
คงมีประสิทธิภาพและ มักจะได้ใน
hanging in the air before she
ช่วงจังหวะสำคัญด้วย
unloads.
ส่วน หนึ่งก็น่าจะมา
She is bringing all the heat that she has got.
จากการ จ่ายบอลอัน เฉียบขาดของชมพู่พรพันธ์เกิด
Just a small gap between those two blockers, and she's able to hit it.
ปราดค่ะ
Yes.
ส่วนแคนาดาผู้เล่นที่
On the inside, and
น่าจับตาคืออลิซาเกรนะคะตัวตบหัวเสาที่นัดล่าสุด
very smart decision. Oh, hello, trouble.
แม้จะแพ้โปแลนด์มา 2-3 เซตแต่เกร
Overpass.
ทำคะแนน
Pipe attack.
สูงสุด ไปถึง 37 คะแนน
See you later.
สถิติการเจอกันของไทยกับแคนาดานะคะเจอกัน
That's Gray swinging in out of the back row.
4 ครั้งไทยชนะได้ 3 ครั้งแคนาดาชนะได้ 1 ครั้ง
Buzzkill being asked to set.
แต่การเจอกันครั้งล่าสุดเราเป็นฝ่าย แพ้ในศึกชิง
They got away with it.
แชมป์โลก 3-1 เซตนะคะ
I don't think that was quite how that already.
ซึ่งสาวไทยก็หวังที่จะล้าง ตาเพื่อเก็บชัยชนะนัดแรกในเนชั่นส์ลีกให้ได้
Block earlier. Backside it goes, <laughs> and there's another block point, and that is Alexa Gray.
โดยคู่นี้จะแข่งขัน เวลา 18 นาฬิกาค่ะ